ครับสวัสดีครับเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้ผมได้มาตามตัวดีๆนะครับ กับ ปูนะครับ38นะครับเด้อครับ นะฮะงวดที่แล้วปู38ก็ให้ก็ถูกนะครับปู38นะครับเพิ่นให้มาหลายงวดแล้วพ่อแม่พี่น้องนะครับเฮาลอง เบิ่งนะครับเด้อครับเพราะมื้อนี้ผม นะครับ ก็ได้มาตามตัวดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ FC สุขุสุขคน นะฮะญาติธรรมสุขคนนะครับเด้อครับนะครับอันนี้เป็นนะฮะวิวบรรยากาศนะครับที่ จะได้เอาหวยปู38ให้นะครับเด้อนะครับ นะครับ ครับ ครับนะครับ คือหวยปู38นะครับเด้อ ลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเมืองได้ครับเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ดีนะครับ ครับเบิ่งบรรยากาศนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง ครับนี่นะครับเด้อครับ เข้าวิเคราะห์พิจารณาญาณเมืองนะครับเด้องวดวันที่16 มิถุนาคมนะครับเด้อ2565ครับพ่อแม่พี่น้องปู่เพิ่นได้ให้มาแล้ว9192นะครับเด้อ ครับ ก็ลองวิเคราะห์นะครับเด้อครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ก็มีคุณค่าเนาะครับเนาะ จังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องเฮา มักกะซื้อเอาเนาะครับเนาะ ครับผมก็สิได้หาตัวดีๆ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะครับ ก็สิได้เอาตัวดีๆให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ อันนี้ปู่เพิ่นก็ให้มาตลอดนะครับ เพิ่นก็ได้ให้โชคให้ลาภมาตลอดครับ ก็ถูกมาตลอดนะครับ ถูกมาตลอด ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน นะครับโชคดีนะครับ อยากให้โชคดีสุขุสุขคนนะครับเด้อ นี่ก็คือเป็นโอกาสดีนะครับ ครับเป็นโอกาสดี ที่ปู่เพิ่นได้เมตตาให้เฮา อยากให้เฮามีโชคมีลาภนะครับ นะครับลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อคุณพ่อคุณแม่นะ ญาติธรรมสุขุสุคน ครับก็เฮาลองวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาเบิ่งนะครับ งวดวันที่16นี่แหละครับ เพิ่นก็ให้มา91 92นะครับเด้อ ครับเพิ่นก็ให้มา91 92ครับ มีปากกากะจดไว้นะครับเด้อครับ นี่แหละครับ นะครับ ครับให้เฮามีโชคมีลาภนะครับ ก็ขอให้โชคดีสุขสุขคน นะครับก็ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง นะครับขอให้ FC สุขคน มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ก็ให้โชคดีทั้งบนทั้งล่างเด้อครับเด้อ ครับจังใดก็จดไว้เด้อครับเด้อ จดไว้เอาปากกาจดไว้นี่แหละครับเพิ่นให้มาแล้วนะครับ ปู่เพิ่นให้เฮามาแล้วนะครับ เฮาก็ลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเอานิมิตเบิ่งครับ ครับมีปากกาก็จดไว้เด้อคุณแม่เด้อครับ นะครับของปู่เพิ่น ก็บ่เคยพลาดครับเพิ่นก็บ่เคยพลาด เพิ่นก็ให้มาตลอดนะครับเด้อ 9192 งวดวันที่ 16 มีนาคม 2565 นะครับเด้อ ครับ งวดวันที่ 16 ครับ เอา จังใดก็ขอให้โชคดีสุผู้สุคน ขอให้เป็นบุญนะครับ ขอให้ร่ำขอให้รวย ทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อ ครับ จังใดก็สมหวังขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ขอให้กำลังใจสมหวังเลยนะครับเด้อ ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยนะครับเด้อ นะครับ เฮาโชคดี เฮาก็สิได้สร้างได้แปลงซอยปู่เพิ่น ปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภเฮามา เฮาก็สิได้สร้างได้แปลงเนาะครับเนาะ ให้มีโชคมีลาภสุผู้สุคนนะครับ จังใดก็สิได้ไปติดตามให้ตัวดีๆ กับพ่อแม่พี่น้องสุคนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ครับ จังใดผมสมหวังก็เอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ ครับ แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ